ผมเห็นใต้คลิปแต่ผมเคยลงมีคนถามว่าเฉยก็ไม่เอาเบอริเออร์นี่ออกอะ รถใหญ่ว่าวิ่งได้สะดวกขึ้นเลนได้กว้างขึ้นเพราะบางวันลาดพร้าวรถก็ติดนะ คือปกติก็ติดอยู่แล้วแต่มันก็ติดหนักกว่าเดิม หัวเดียวผมไปแล่นะว่าปันปลื้อก็ไม่เอาออกมีคำตอบเอ็นจัดๆเลยเนี่ย ผมนั่งรถเมล์นะผมเห็นเนี่ยเขากำลังสร้างถนนอยู่นะเขตที่เขากันไบเออร์เนี่ยเขาทำเลนเปิดไม้เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจ่ายเป็นพื้นที่ก่อสร้างบางทีถนนมันก็พังอะเนาะเพราะว่ารถก่อสร้างได้เข้าไปหรือว่าเขาขุดดินเพื่อว่าเอาเสาตอหม้อลง ถนนก็พังเป็นธรรมดาก็เลยต้องสร้างให้ใหม่ ซึ่งบางทีเราจะเห็นว่าเขากำลังก่อสร้างอยู่หรือบางทีเขาก็สร้างเสร็จแล้วเนี่ยที่สร้างเสร็จแล้วเราก็เห็นว่าเขาลาดคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว ถึง พร้อมที่จะเปิดแล้วแหละแต่บางจุดมันยังไม่เสร็จทีเนี่ยที่ยังไม่เสร็จทีเขากำลัง ทำการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเอาสายไฟฟ้าลงดินหรืองาน ระบบต่างๆนะเอาให้แล้วเสร็จเนี่ยประมาณกลางปีนี้นี่ก็แล้วเสร็จแหละเนี่ยบางทีเนี่ยมันยังไม่เสร็จปานนี้นะเขากำลังทำถนนอยู่ เขาก็เลยไม่เปิดให้ไง ไอ้ก็ทำถนนให้เสร็จรอดตั้งว่า ตายนี่นะแล้วเขาก็จะเปิด เหมือนบางแสนนะในที่นครินทร์นะเขาก็เปิดแล้วให้รถไฟสัญจรได้ปกติแล้ว ในเกตแต่ว่าเขาทำงานระบบเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้ตรงสถานีเขากำลังทำทางขึ้นลงนะ เพื่อที่ว่าเตรียมเปิดกลางปีนี้นะไม่รู้เลื่อนหรือไม่ต้องลองแลนะถ้าไม่เลื่อนก็โอเคเราก็ได้จ่ายรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจาก รัชดาแยกรัชดานะตรงสถานีลาดพร้าวไปจนถึงสถานีสำโรงเลยไปติดกับรถไฟฟ้าบนดินนะคือสายนี้มันเชื่อมจากรถไฟฟ้าใต้ดินไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าบนดิน แน่เหมือนว่าสายมิตรภาพเลยเนาะ เชื่อมระหว่างสองรถไฟฟ้า นี่แหละเหตุผลที่เขายังไม่เปิดกับเราพันนี้แหละเข้าใจแล้วไหม นะไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบ ทนมา5 ปีแล้วทนไปอีกครึ่งปีไม่ปลื้อนะ มันก็ไม่ได้ติดทุกวันนะลาดพร้าวนี่วันนี้ก็โล่งเลยนะ แต่บางวันมันจะติดเพราะว่าเปิดเทอมหรือว่าช่วงที่ว่าคนแคบไปทำธุระนะมันก็เลยออกพร้อมกัน ทนกันจักนิดเนาะ นี่ บรรยากาศเช้านี้อากาศดีอยู่ ดูแลแต่หน้าหนาวมันยังเหมือนไม่หมดตีนะปีนี้มันยาวนานเหลือเกิน มันยังเย็นเรื่อยๆอยู่เนาะ เย็นตั้งปีร้อยลาวใช่ นะใครมีคำถามได้ตามได้ถ้าผมมีคำตอบผมก็มาตอบถูกมั่งผิดมั่ง ฟังกันเนาะ แต่ว่าผิดก็แย้งกันใต้คลิปได้นะครับ อันนี้ก็คือคำตอบที่ผมคิดว่านะว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะตามที่ผมเห็นนะ ถ้าคำตอบจริงๆต้องรอตามเจ้าหน้าที่ทาง รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเขาบอกนะติดตามในเฟซอ่ะในเฟซรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเขาจะมีรายงานความคืบหน้าและ งานต่างๆที่เพจเขาได้ทำนะลองเข้าไปได้หรือไปสอบถามในเฟซนั้นก็ได้ก็จะบอกนะแต่นี่คือตามที่ผมสรุปตามที่เห็นนะผมว่าหน้าพันนี้นะเพื่อนๆว่าซื้อมาคอมเมนต์ข้างหลังคอมเมนต์ข้างหลังนะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบาย